นะมาครับก็สวัสดีครับอยู่กับผมนะครับ Plern Zone นะฮะเราอยู่กันในเกมอ่าโปเกมอน PVP กันนะฮะวันนี้เซิร์ฟเปิดเซิร์ฟวันแรกกันเมื่อ สิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมาครับเดี๋ยวเรามาลุยกันครับว่าวันแรกเนี่ยทำอะไรกันบ้างนะฮะติดตามได้คลิปนี้เลยนะครับก่อนจะเริ่มก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องด้วยกันมาสมัครเข้ามาปุ๊บเนี่ยแน่นอน อ่ะสิ่งแรกเลยที่เราจะเห็นตรงนี้ก็คือ อ่ายินดีต้อนรับนะฮะในส่วนของเปิดเซิร์ฟเวอร์นะฮะอ่ะแน่นอนคูณหกสิบเท่านะฮะเติมเท่าไหร่ก็ยัดไปเลยหกสิบเท่าแล้วก็พร้อมแถมมากถุงถึงซึ่ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ จัดไปเลยอ้าวในส่วนของ Origin นะครับ น่าจะเป็น กาชาบิดวอลนะครับเป็น Origin Mew นะเข้ามาแล้วเรียบร้อย แล้วก็จะมีบัตรรายเดือนสองรูปแบบราคาสุดประหยัดเป็นเนียสกับพวกแก๊งบาชาโมนะ อ่ะโอเคมาเรามาดูกันครับ ก็แน่นอนครับอย่างแรกเข้ามาก็เหมือนที่ผมอธิบายไปเมื่อวานก็คืออ่าให้มารับของตัวนี้ก่อนซึ่งผมรับไปเป็นที่เรียบร้อยเนาะนี่ครับก็ตัวเกมแจก วี ห้า นะครับแล้วก็แต้มคอยสีม่วงหมื่นหนึ่งนะครับทองสิบล้านเพชร ห้าหมื่น น้ำยา อี พี ห้าหมื่น ห้าพันนะขออภัยแล้วก็อ่าตัว แต้มพรสวรรค์ หนึ่งหมื่น แต้มนั่นเองนะฮะก็รับมาเป็นที่เรียบร้อยครับผมก็ได้ทำการเปิดกล่องให้ดูนะครับไปครั้งหนึ่งตอนนี้โปเกมอนในตัวละครผมมีอยู่แค่นี้เนาะอ่ะคราวนี้เนี่ยเราจะ อ่าอันดับแรกเลยนะครับดันเลเวลก่อนนะครับก็คือไปผ่านด่านผจญภัยแล้วก็กวาดล้างให้ได้สักเลเวลยี่สิบเจ็ดก่อนแล้วก็เดี๋ยวมาที่ arena ก่อนเลยนะครับอันดับแรกก็ battle ก่อนเลยนะครับ battle ให้ติดอันดับก่อน วันนี้ผม on ไวเนี่ย on มาก่อนเลยเนี่ย เอาเว้ย on ก่อนเล่นก่อนได้เปรียบครับจัดไป มาครับเซิร์ฟสองตามมาเล่นกันได้ครับแพ้ช่างมันครับเอาเพชรก่อนตอนนี้ณจุดจุดนี้ครับเอาเพชรก่อนเลย รับไปเลยครับตรงนี้ ไปครับ เดี๋ยวเราไปตามล่าหาของกันครับ เดี๋ยวเรื่องโค้ดเนี่ยเดี๋ยวมาบอกกันอีกรอบหนึ่งตอนนี้เพชรมีเพียงพออยู่ ก็เดี๋ยวจะไป กาชาเทพกันด้วยนะเนี่ย เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามีตัวไหนบ้างครับตอนนี้เพชรนี่ขึ้นมาแล้วแสนหนึ่งฮะ นี่ครับเพชรน่ะแจกมาก่อนห้าหมื่นนะครับตอนนี้เรามีเพชรอยู่ แสนสี่ครับโอ้โหมาวันแรกก็จัดเลยนะครับเราใช้เวลาเล่นจากเลเวลหนึ่งจนถึงเลเวลยี่สิบเจ็ดไม่นานนะครับ ไม่นานเลยแป๊บเดียวเท่านั้นนะครับ อ่ะโอเค ก็เดี๋ยว Treasure Hunt กันก่อนตรงนี้ อันดับแรกคือเดี๋ยวหาของก่อน หนึ่งเลยหาเพชรนะครับ สองคืออ่าหาของอัปเกรดนะครับ หาโปเกมอนเล่นนะครับ หาโปเกมอนหาเพชรเนาะสองอย่าง อ่ะตรงนี้ครับ ก็เบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวผมก็ จะ ไปเปิดแต้มคอยก่อนนะครับ จะหาโปเกมอนสุ่มเนาะ ซึ่งโอเคผมจะเปิดกล่องที่หนึ่งแหละนะครับ กล่องนี้มันจะมีมิวทูผมอยากได้มิวทูนะ แต่จริงๆแล้วจริงๆมิวทูเราไปเปิดอีกกล่องหนึ่งก็ได้นะครับ อ่ะนี่ครับเดี๋ยวผมมารับตรงนี้ วี สิบสอง จะได้มิวทูมา จัดไปนะครับ ก็เดี๋ยวดึงมิวทูขึ้นมาก่อน นี่ครับมาละ แล้วก็ให้เรานะครับ อ่าเมื่อกี้เอาเพชรไปกด วี สิบสอง ใช่ไหม แล้วก็ อ่าผมก็จะเอาเพชรมากดตรงนี้อันหนึ่ง อ่าในส่วนของ เขาเรียกกองทุนนะครับ จ่ายแค่พันเดียว แล้วมันก็จะให้เพชรตามเลเวลนะ เราก็รับไป ประมาณนี้ง่ายๆ ไม่ยากนะ อ่ะโอเครับไปก่อนเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรากวาดล้างก่อนนะครับ ให้เลเวลขึ้นมากกว่านี้ครับ ระบบเกมมันยังปลดล็อกไม่หมดนะครับ กวาดล้างไปก่อน อ่ะใช้ ของตัวช่วยนิดนึงครับ นะครับ รางวัลล็อกอินก็ได้เบนโตะมา ใช้เลย อ่ะเอาเลเวลก่อน ดับแรก ไม่ต้องอะไรมากครับ ดันเลเวลก่อน อ่ะมีระบบปลดล็อกขึ้นมาครับ เป็นระบบเร่งความเร็ว อันนี้เราเร่งความเร็วไปเลยครับ ตอนนี้ได้ถึงคูณสี่นะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดกล่องกันนะ ไป กล่องที่หนึ่ง เอาสักสองกล่องแล้วกันมา มีกระเป๋า อืมได้มาสามชิ้นกับสองชิ้นเองนะฮะตอนนี้ก็หมดตัวเลยครับสำหรับคอย ก็สำหรับคอยที่เขาจะแจกอีก หนึ่งหมื่น เนี่ย จะเริ่มแจกช่วงสองทุ่มเนาะ แล้วก็จะมีโค้ดด้วยนะฮะ ก็ต้องดูจากปริมาณคนที่สมัยดีก่อน ถ้าเกิดคนสมัยดีก็เข้ามาเยอะก็จะมีโค้ดแจกช่วงสองทุ่มพร้อมกันกับพวกคอยนั่นเอง ก็ลุ้นกันนะครับ ใครที่นะครับกดคอยแล้วห้ากล่องเนี่ยนะครับ แล้วได้เป็นตัวมาหรือเป็นแปดสิบเศษอะไรเงี้ย เพราะโอกาสของผมนี่จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี้ยสามเศษสี่เศษนะฮะ ใครที่ได้รวมได้เป็นตัวภายใน สองหมื่น คอยก็ขิงมาบอกกันหน่อยนึงนะครับ ตอนนี้ก็คือเกลือมากเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับ ก็ไปดูรายละเอียดรายละเอียดอื่นๆกันต่อนะครับ สำหรับอ่าตอนสองทุ่มเนี่ยจะมีแจกคอย หนึ่งหมื่น ใช่ไหมครับ แล้วก็อ่าช่วงสองทุ่มเหมือนกันนะครับ ตู้กาชาจะเข้าเนาะ ก็เมื่อกี้นะครับ ก่อนเข้าเกมเนี่ยจะรู้เลยว่ามันจะมี Bid War ใช่ไหม Bid War เนี่ยมันจะเป็น Origin Mew นะฮะ แต่คราวนี้ Origin Mew เนี่ยมันจะไปชนกับตรงนี้เว้ย นี่ Origin Mew จะชนกับตรงนี้ นี่ นี่ตรงนี้เนาะอ่าก็ต้องมาดูกันว่าตัวละครจะเปลี่ยนหรือเปล่านะฮะแต่เมื่อกี้เป็น Origin Meal เหมือนกัน Origin Meal ตรงนี้ครับวิธีรับก็ไม่ได้ยากครับก็คือเราใช้ coin สามร้อยทุกวันเนาะก็จะได้รับ Origin Meal ไปเลยเนาะตรงนี้อ่ะโอเคอ่ะผ่านไปห้านาทีนะฮะอันดับผมตกมาที่ห้าแล้วไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยผมได้ที่หนึ่งไปแล้วนะฮะเพราะผมได้ของครบทุกอย่างแล้วก็คือจบนะฮะคือถ้าเกิดคุณได้อันดับหนึ่งภายในเวลาห้านาทีอ่ะเนี่ยผมว่าสถิติสูงสุดที่หนึ่งใช่ไหมคุณจะได้ coin ไปเลยได้เลยได้เพชรไปเลยแสนหนึ่งเพราะว่าเมื่ออ่าเมื่อตอนที่สมัยดีมาเขาแจก ห้าหมื่น ใช่ไหมครับทำกิจกรรมเนี่ยตรงนี้แหละนะครับได้เป็นแสนเลยนะฮะตอนนี้จบอยู่ที่แสนเจ็ดนะฮะตรงนี้นะโอเคต่อให้อันดับผมตกเท่าไหร่ผมก็ไม่ไม่สนใจแล้วเพราะว่าเราผ่านเกณฑ์ขั้นตอนไปแล้วเนาะตรงนี้อ่ะก็อย่าลืมมาทำภารกิจ quest กันนะฮะในส่วนของแนวทางการหาอ่าเพชรเนี่ยก็คือหลักๆก็เราก็จะทำ quest ตรงนี้กันเนาะจะแจกอยู่ที่ หมื่น นะครับจะไม่เหมือนเดิมนะครับจะอยู่ที่ หมื่น นะเวลาเราทำแต้มเสร็จอยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนเนี่ยจะได้หมื่นหมื่นแต้มเนาะแล้วก็มาเล่น snowball นะครับ snow dodgeball ตรงนี้ก็ได้ประมาณหลักพันไม่ได้เยอะมากนะครับมันจะไม่เหมือน patch ก่อนนะครับเนี่ยจะอยู่แค่ไม่เท่าไหร่ไอขอดูก่อนว่าประมาณเท่าไหร่ขอเช็คหน่อยนะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าเนาะ สี่พัน โอ้ก็ได้เยอะอยู่นะคะแนนสะสมหนึ่งหกประมาณ สี่พัน ประมาณนะผมประมาณการเฉยนะ สี่พัน โอ้ก็ได้เยอะนะประมาณ หมื่นสองพัน ได้อยู่ประมาณ หมื่นสองพัน บวกโอ้ก็เยอะเกือบ สองหมื่นห้าพัน ได้นะครับก็ตรงนี้ก็มาลองดูกันหนึ่งวันก็หาเพชรได้ประมาณ สองหมื่นห้าพัน เนาะก็ฟรีๆแบบ reset ได้ด้วยนะตรงนี้อันนี้คือวิธีหาเพชรแบบง่ายๆแล้วก็สองวิธีเนาะก็คือทำ quest แล้วก็เล่น snowball แล้วก็อ่าลง arena ตรงนี้นะครับก็รวมๆแล้ววันนี้ผมได้มาแสนหนึ่งใช่ไหมถ้าเกิดผมทำ quest เสร็จอีกหนึ่งร้อยคะแนนแล้วก็อ่าไปเล่น dodgeball หรือ snow dodgeball ตรงเนี้ยก็ได้อีก สองหมื่นห้าพัน ก็รวมๆแล้ววันนี้ผมจะทำเพชรได้อีกราวๆ สองแสน นะฮะถูกไหมครับตอนนี้ผมมีแสนเจ็ดไงเข้าเกมมาทำ quest กดนู่นนั่นนะครับก็ได้ประมาณ เจ็ดหมื่น ละแจก ห้าหมื่น ใช่ไหมครับดูดูตามตรงนี้ก็ได้นะครับแจก ห้าหมื่น เห็นไหมครับมันเขียนบอกเลยเนี่ยแจก ห้าหมื่น เห็นไหมครับแล้วผมก็ทำ quest ในเกมประมาณหมื่นกว่าๆ สองหมื่น ก็ประมาณอ่าอยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น แล้วเมื่อกี้ผมได้อันดับหนึ่งของ arena นะครับผมได้เพชรฟาดไปทั้งหมดประมาณแสนหนึ่งนะครับเนี่ยอันดับที่ดีที่สุดของผมก็คืออันดับที่หนึ่งโอเคไหมอันดับที่ดีที่สุดคืออันดับที่หนึ่งนะครับก็ตอนนี้อยู่ที่แสนเจ็ดแสนเจ็ดทำ quest รายวันเล่น snowball อีก สองหมื่นห้าพัน ก็ตกที่ สองแสน เพราะวันแรกคุณจะจบอยู่ที่ สองแสน เพชรเลยโอเคไหมตรงนี้แต่เรื่องอ่าเทพเพชรบวกเนี่ยนะครับแม่งอยู่ที่ดวงจริงนะครับกล่องตรงนี้เนาะก็เดี๋ยวตอนสองทุ่มเนี่ยเดี๋ยวเรามาสุ่มกันอีกทีนึงว่าอ่าอีกหมื่นนึงเนี่ยเราจะได้ตัวมาเล่นไหมนะครับผมก็จะเอากวางมาให้ได้ผมอยากเล่นเซอร์เนอาร์สเนาะตรงนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับตรงนี้เนาะ อ่าเมื่อใช้ coin เสร็จปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกครับ วี พี คุณจะจบที่ สิบสี่ ก็อย่างที่ผมบอกก็คือถ้าอยากจะได้ตัวละครเล่นนะครับ ก็ S บวกตัวแรกของคุณก็คือ มิวทู ถูกไหมครับ มิวทู เนาะ แล้วก็ได้เศษไปตีบวก แล้วก็จะมีพวก S ที่เป็นบาชาโมอะไรประมาณนี้ก็มาเล่นด้วยกันได้แล้วก็กบเกงคุกะ แต่ถ้าพูดถึง S บวกก็คือตัวเดียวก็คือตัวมิวทูนะ ก็มีทูหนึ่งตัวแล้ว แล้วก็ที่เราจะได้ก็คือวันที่เจ็ดนะครับ วันที่เจ็ดคุณก็จะได้ซารูทมา ถูกไหมครับ ตัวที่สอง แล้วก็จะเป็น Origin Mew นะครับ ตัวที่สามที่เราจะได้แน่ๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอสองทุ่มกาชา เพราะว่าเพชรมีพออยู่แล้ว ก็จะได้หมดห้าตัว อย่างน้อยน่ะ มีเล่น ห้าหก ตัวแน่ๆ วันนี้จบ จบในวันนี้จะมีสามตัว ถูกไหมครับ ผมมีมิวทูหนึ่งถูกไหมครับ แล้วผมก็จะสุ่มกาชาตอนดึกอีกสองก็เป็นสามนะครับ ส่วน Origin Mew ก็รอวันที่ห้า แล้วก็ซารูทรอวันที่เจ็ด ก็อย่างน้อยก็มีเล่นประมาณสามตัวก่อน เบื้องต้นภายในวันนี้ก็เหมือนเขาแจกสามตัวแหละ ประมาณนี้เนาะ ส่วนใครโชคดีนะครับที่ได้ใน Value Pack ก็มาจัดการกันได้ โอเค ส่วนอของในแพ็คเนี่ยก็อย่างที่ผมรีวิวไปเมื่อคืนนะครับ ก็จะมีพวกแพ็คสุดคุ้ม อุปกรณ์อัปเกรดต่างๆ ก็ราคาเหมือนกับที่ตรง โอ บี ที เลยเนาะ ตรงนี้นะครับ ไล่มามีแพ็คสุดคุ้มสามอันนะครับ ตรงนี้เนาะ อ่ะโอเค ส่วนกล่องสุ่มโปเกมอนก็จะมีอยู่ห้า type นะครับ อ่ะเราไปที่กระเป๋าของเรากันก่อนนะฮะ ก็จะมีของมีอะไรเราก็เปิดเอา อ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวค่อยเลือก เดี๋ยวค่อยอัปเกรดแล้วค่อยไปเลือกนะครับ ถ้ายังไม่อัปเกรดก็ยังไม่ต้องเลือกนะฮะ อันนี้ห้าร้อยเปิดไปเลย อันนี้เป็นสีเขียวเนาะ นี่ก็เปิดไปได้เลยครับ พวกมิตรภาพเนาะ เดี๋ยวเราอัพมิวทูเราก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่านี่ครับ นี่แต้มมนต์สวรรค์ อ่าให้เรามาอัปเกรดตรงนี้ก่อนเลย อันดับแรกจะมีตรงนี้หนึ่งอันเนาะ อัพไป เนี่ยมันจะมีเหรียญทองตรงนี้นะ อัพไปเลย อ่ะเรื่องหาเพชรผมแนะนำไปแล้วเนาะ ส่วนเรื่องหาเทพก็บอกไปแล้วนะครับ เราจะได้สามตัวแน่ๆคืนนี้ ถูกไหมครับ ถ้าใครได้มากกว่าสามตัวแสดงว่าคุณสุ่มการ คุณเปิดกล่องแล้วคุณได้เพิ่มนะฮะ ส่วนวันที่ห้าจะได้ในส่วนของ Origin Me วันที่เจ็ดจะได้เป็นซารูทเพิ่มมา โอเคไหมตามนี้เลย อ่ะ แล้วก็นี่ตรงนี้ก็ หนึ่งหมื่น แต้มครับ กดยัดไปเลยครับ ไล่ค่าพลังกันแบบทั่วหน้า ก็สามารถอัพได้บล็อกละห้าสิบนะฮะ หมายถึงเลเวลตันอยู่ที่ห้าสิบ อ่ะ เราก็มาดูไกด์วันนี้กัน เดี๋ยวไว้จะ อ้าว อ๋อ ทองไม่พอครับ ทองหมดนะ โอเค ก็ไม่เป็นไร เราค่อยไปไล่เก็บทองเรากันต่อตามปกติ ตรงนี้ก็มารับของรางวัลได้นะครับ อ่ะ ก็ดันเลย อ่ะ สามสิบ ก็ตามเวลของเราอะนะ ส่วนอาวุธของมานี่ใส่เป็นอาวุธชิ้นนี้เลย ได้มาจากไอ้พวกวงล้อต่างๆเนาะ เซตัดตรงนี้ก็ยัง reset ไม่ได้ นี่ต้องไปลงด่านเพิ่มนะครับ ส่วนเศษอเนกประสงค์ก็ไปแลกได้นะครับ ทักษะ ยับทักษะก่อนแล้วกัน ก็ต้องเล่นผ่านด่านไปเรื่อยก่อนนะครับ ให้มันปลดล็อกเศษนู่นนั่นไป หรือใครจะซื้อแพ็กมาอัปเกรดในส่วนของตรงนี้ก็ได้ที่มันเป็นพัฒนาทะลวงนะ ก็ทำได้เช่นกันนะครับ อ่ะอันนี้ก็จะไม่มีมันจะไม่ได้แบบแจกวงแจกเวอร์อะไรนะครับ ก็คือแบบนั่นแหละต้องฝีมือจริงๆนะครับ จากเคสตรงนี้เนาะดิจิตอลก่อนละกัน เอามาเล่นชั่วคราวก่อน ความชื่นชอบหัวจงหัวใจมีเหมือนกัน อ่ะวิวัฒนาการเลยเปลี่ยนร่างซะ อ่ะเราก็เล่นตัวธรรมดาไปก่อน ตอนนี้เรามีมิวทูนะครับ มาก่อนหนึ่งตัว อย่างน้อยผมก็มีมิวทูครับ มิวทูได้แน่หนึ่งตัวนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวกาชาสองทุ่มนะ อ่ะสรุปกันหน่อยนะครับ คราวนี้เนี่ยจะบอกว่าถ้าทุกคนไม่ได้หวัง เทพในกล่องสุ่มนะครับ ผมก็แนะนำอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือให้เอานะครับ coin สองหมื่นนะฮะที่เขาจะแจกทั้งหมดภายในวันนี้มากด pass ป้ายกันตรงเนี้ยที่เป็น pass adventure อ่ะ กดไปเลยเพราะ pass adventure เนี่ยเราได้โปเกมอนอยู่แล้วถูกไหมครับ มันจะมีเซเลบีนะครับ มีเซราโอล่าแล้วก็จะมีแบ็คคิวเลมพร้อม skin ตรงนี้ก็เอามาลงกับตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือไปลงกับพวกแพ็คอัปเกรดตัวละครก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่อยากมาลงกับ ตรงกล่องสุ่มนะ อันนี้คือผมอ่ะ สมัคร ไอ ดี นี้มาเพื่อทดลองให้ทุกคนได้รู้เลยว่าเนี่ยถ้าเกิดว่ามากดกล่องสุ่มเนี่ย rate การออกจะประมาณไหน ซึ่งโอเคผมกดมาทั้งหมดทั้งมวลในหมื่นหนึ่งเนี่ยผมได้แค่นี้เองนะฮะ ก็ถือว่าเนี่ย ได้เซอร์เนอาร์แค่สิบเอ็ดอันเองอะถือว่าน้อยนะครับห้ากล่องได้สิบเอ็ดอัน ถือว่า rate up ผมออกรอบละสองเองถือว่าน้อยมากๆนะครับ ก็เลยจะบอกว่า หมื่น เนี่ยเอามาลงตัวนี้ยังไม่คุ้มนะ ผมก็แนะนำนะครับให้ ไปเล่นตรง pass ดีกว่านะครับ แล้วก็เพชรทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็อย่ารอกาชามาชัวร์ที่สุดนะฮะ ก็เดี๋ยวรอกาชามาเข้าสองทุ่มก็เอาเพชรมาลงได้ ตรงนี้ก็ได้เทพไปอีกสองตัวแน่ๆบวกกับมิวทูนะครับมิวทูก็เอาจาก ตรง วี พี ตรงนี้ได้นั่นเองนะครับอ่ะก็รีวิวคร่าวๆนะฮะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของหลังสองทุ่มค่อยว่าอีกทีสองทุ่มนะครับอย่าลืมนะผมเตือนอีกทีนึงสองทุ่มก็คือแจกโค้ดครับสองทุ่มแจก coin หมื่นหนึ่งแล้วก็ตู้กาชาเข้าคืนนี้นะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวแอบไปทำใจนิดนึงได้มาแค่หนึ่งตัว <laughs> อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับอย่างน้อยวันนี้ผมก็ได้ที่หนึ่งมาแล้วผมก็ฟาดเพชรมาได้แสนหนึ่งอ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้ก่อนละกันนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ครับก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด Subscribe นะฮะกับช่อง Plern Zone ด้วยละกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ See you again สวัสดีครับ